สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลองขายส้มตำดูเนาะ วันนี้จะขายได้สักกี่ครกนะ ลองขายดูนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ได้ไปแล้วสองสามครกเช้านี้เนาะ <laughs>
เดี๋ยวมาซื้อ มีปลาร้าไหม
มีมีปลาร้าด้วย ลองขายดูนะคะเพื่อนๆเนาะ
อ๋อขายไปแล้วเหรอ
<laughs> ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว มันก็พอขายได้อยู่นะ ขายเสร็จแล้วนะว่างก็ว่างก็ขาย
อืมขายได้ใช่ไหมส้มตำอ่ะ
อืม
ขายได้อยู่
เพราะฉะนั้นขนมจีนพวกนี้ยังขายได้นะ ขายแกงอะนะ ขาย ขาย ขายหมดทุกวันนะนะดูนะ แม่ค้าสมัครเล่นนะ ลองทำดูนะ <laughs> ขายมั่งหยิบมั่งนะ แม่ค้านี้เนาะ ลองขายดู ลองขายดูมาซื้อกันเพื่อนๆเนาะ ลองขายดู ทำคลิปสั้นๆเนาะ โอ้ย ตำไปแล้วเนี่ยสองสามครกแล้วนะเพื่อนๆเนาะ ไม่ได้ล้างครก <laughs> มีปูปลาร้าเนาะ ขายเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆ พอได้ค่าขนมเนาะ ได้ค่าขนม ก็ทำคลิปสั้นๆนะ ไม่ยาวหรอกเพื่อนๆไม่ยาว อยู่ว่างเนาะ อยู่ว่าง ขายของชำมั่ง ขายอะไรมั่งนะ ขายไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ก็เลยเออ นั่นสักหน่อยนะ ทำคลิปสักหน่อยเนาะ ทำคลิปสั้นๆนะเพื่อนๆเนาะ อยู่หน้าบ้านว่างๆนะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ไอไปหาเพื่อนมั่ง ไปในไลฟ์สดเพื่อนมั่ง บาง บางทีก็ไปไม่ทันเนาะ ก็ขายของ บางทีก็ลูกค้าเยอะแล้วแต่โอกาสนะเพื่อนๆนะ แล้วแต่โอกาสนะ บางทีก็เยอะ บางทีก็น้อย แต่ถ้าช่วงประมาณสักสามโมงสี่โมงถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนะ ลูกค้าก็ เอ่อ พอมีบ้างนะ พอมีบ้าง ไม่ถึงกับเยอะนะ แต่ว่าพอได้ขายเนาะ พอได้ขายเรื่อยๆเนาะ ดีกว่าไม่มีงานทำ ดีกว่าไปทำงานข้างนอกนะเพื่อนๆเนาะ พออยู่ได้เพื่อนๆเนาะ พออยู่ได้ ได้ค่าขนมก็ได้ค่ากับข้าวไปวันๆเนาะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ถ่ายสักนิดสักหน่อยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ไม่มีคลิปลงก็ลงสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ บายบาย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ